แค่เล่นตานิดเดียวก็พอ มันก็จะดูมีอะไรมากขึ้น ไม่ต้องแต่งอายแชโดว์ไม่ได้มีอะไรบนเปลือกตา อยากแต่งเกาหลีแต่ไม่อยากแต่งอายแชโดว์ก็สามารถแต่งแบบง่ายๆก็ได้ เพราะเคยแนะนำหลายๆคนไปว่า ถ้ามีลิปบาล์มที่มีสีสำหรับผู้ชาย ไม่ต้องทาทั้งปากก็ได้สำหรับของแคปอย่างเงี้ยใช้แค่ริมฝีปาก ทุยริมฝีปากริมฝีปากล่างแค่ปื้ดเดียว ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Capnutt อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้จะมาแต่งหน้ากันนั่นเองตามชื่อคลิปตามปกคลิปที่เห็นเลย จริงๆอ่ะไม่ได้แต่งหน้ามานานมากๆมากๆแล้วเนาะแล้วก็ไม่ได้สัมผัส makeup เลยมานานมากแล้วเพราะว่าอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนเลย แล้วก็ไม่มีโอกาสได้แต่งหน้าสไตล์ต่างๆเนาะวันนี้ก็จะมาแต่งหน้าสไตล์แบบเกาหลีนี่แหละ แต่ไม่ได้จะเป็นแบบไอดอลแล้วเพราะว่าส่วนใหญ่ไอดอลแล้วก็จะแต่งเปลือกตาใช่ไหมวันนี้จะไม่ได้แต่งแบบพวกอายแชโดว์เนาะจะมาแต่งแบบเก็บตาให้มันคมขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่คิดว่าน่าจะทำได้ maybe หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวจะลองดู ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย อันนี้คือใส่คอนแทคเลนส์มาแล้ว เป็นสีที่น่าจะเคยใช้นานมากมากๆมาแล้วนะ ปกติอะเราเป็นคนที่แบบส่วนใหญ่แล้วแคปเองจะใส่เป็นสีเทาซะส่วนใหญ่ เพราะเคยใส่สีพวกโทนน้ำตาลแล้วไม่ค่อยรอด ก็เลยคิดว่าใส่สีเทาน่าจะ work ที่สุด อันนี้เป็นของแบรนด์เกาหลี Idol Lens รุ่น Desire มั้ง สี Euro Grey เออ ก็วันนี้คาดว่าน่าจะแต่งได้นะ ไม่รู้เหมือนกัน นี่คือแบบมั่วสุดๆ ก็ขออนุญาตคาดผมก่อน ก่อนที่จะเข้าไป เพราะว่าแต่งตามมันน่าจะแบบต้องเก็บผมนิดนึง เออ มีต้องมีคนถามแน่เลยว่าอยากได้ makeup เอ่อ trick makeup นู่นนี่นั่นแต่งหน้าเพิ่มหน่อย จริงๆอ่ะมีทำให้อยู่แล้ว เดี๋ยวมีทำให้เร็วๆนี้เป็นการแบบทำไงให้หน้ากริบขึ้นแต่งหน้าให้กริบขึ้น เก็บใต้ตายังไงเนียนๆหรือว่าเก็บหนวดยังไงให้มันเนียนขึ้นไปใช้ชีวิต everyday ได้อะไรอย่างนี้ อันนี้ลิปมันใช้มาสักพักแล้วเป็นลิปบาล์มที่มีสีของจองแซมูนอันเป็นรุ่นรุ่นก่อนแล้วกัน Repression Water Tint Lip Balm นะออกใหม่มาสักพักหนึ่งแล้ว อันนี้สีที่เราใช้เป็นสีโรซ่า ชื่อเหมือนซอสมะเขือเทศเลย ก็มันจะเป็นอย่างเงี้ย เออ สีที่แบบ เราเป็นคนที่ใช้ถ้าจะใช้สีลิปบาล์มที่มีสีจะใช้ไม่เยอะเพราะเรารู้สึกว่าถ้ามันใช้เต็มปากอ่ะมันจะแบบ ตุบตับไปหน่อยก็คือใช้แค่เนี้ย มันก็จะแบบ blend ของมันเองจนแบบดูดิสีมันจะขึ้นมาเองเนาะ ก็ไม่เปลืองดีสำหรับการใช้ลิปบาล์มประเภทนี้สำหรับเรานะ ก็อยากล้างมือก่อน ฉีดแบบอยู่ในยุคที่ต้องพกแอลกอฮอล์ไม่ได้สปอนเซอร์หรืออะไรก็แล้วแต่แต่อยากแนะนำเฉยๆคือมันหอมมากจนแบบมันหอมมากอ่ะเออก็เลยอยากป้ายยาต่อสำหรับคนที่อยากได้แล้วมีงบสเปรย์แอลกอฮอล์ที่มีกลิ่นหอมมากเป็นกลิ่น English Pear ของแบรนด์ Wonder หรือเปล่า Wonder Global มันโฟกัสไปไหนเฮ้ยมันหอมมากจนต้องไปซื้ออันใหญ่มา อันนี้ก็มี Hand Sanitizer Spray เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์ซึ่งแบบหอมมากแล้วมันแบบหอมติดทนมากเข้าเรื่องแต่งหน้าก่อนยังไงดี ขอเก็บ skin ก่อนเนาะแบบพื้นฐานผิว เพราะตอนนี้สมมติว่าตามันแบบ เหมือนแบบลอยอยู่บนฟากฟ้า ขอเก็บก่อน อันนี้ก็คือผิวอาจจะไม่ต้องลงมาก เพราะว่าขี้เกียจล้างขี้เกียจเช็ดด้วย ขอแค่ตาไปก่อนตอนปกติเราเป็นคนที่แบบใต้ตาแดง เราจะลงคอนซีลเลอร์เน้นแบบเก็บรอยแดงอย่างเดียวเลยนะ ดีขึ้นไหมหายแดงไหมไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์นานมากพอมาใส่ก็นิดนึงใช้เวลาปรับตัวเมื่อกี้ใช้เวลาปรับตัวกับคอนแทคเลนส์นานมากจนกว่ามันจะหายแดงแล้วมันก็กลับมาสู่สภาพปกติได้อ่ะดีขึ้นหรือเปล่าเออเก็บ ปื๊ดปื๊ด เก็บหน้าหน่อยไหมหรือไม่ต้องเก็บแล้วอ่ะใช้ให้นิดนึงละกัน cushion ก็ใช้ของจงแซมุนเหมือนกันอันนี้ได้มาใหม่รู้สึกว่ามันเป็นออกใหม่แล้วเราก็เคยไปไลฟ์สดให้จงแซมุนแล้วขายให้แล้วก็ได้มาตอนแรกก็คิดว่ามันจะเหมือนรุ่นอื่นๆแต่รู้สึกว่ามันจะปรับสูตรหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเลยนะไม่แน่ใจแต่ไม่แน่ใจจริงแต่เป็น cushion ที่ดีมากคือมันทำให้รู้สึกว่าเป็นผิวอยู่แล้วก็รู้สึกว่าทำให้หน้า glow มากแล้วก็ดูสุขภาพดีมากเป็นรุ่นที่ดีอันนึงเลยอะแต่ว่ามีเคยลง story ใน ไอ จี ไปแล้วมีคนทักมาบอกว่าอันนี้เป็นสูตรใหม่ที่เขาปรับมาให้มันดีขึ้นแต่เราก็ไม่ได้หาข้อมูลเพิ่มเติมนะอันนี้ของเราใช้เป็น Essential เอ่อ Skin Noodle Longwear Cushion สี Fair Light เขาบอกเป็น Whitening Wrinkle Care and Anti ยู วี Cosmetic เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกซึ่งมันดีมากอ่ะเป็นเนื้อที่ดีมากๆอันนึงเลยสำหรับ cushion ใครอยากหา cushion ใหม่อันนี้ถือว่าโอเคอ่ะมันไม่โป๊ะด้วยดิ ขอ tap tap นิดเดียวไม่เยอะมาก เห็นปากปะ ทาแค่ริมฝีปากล่างเมื่อกี้แล้วก็เมมเอามันโดดเด่นมาก <laughs> มันโดดเด่นออกมาเลยเคยแนะนำหลายๆคนไปว่าถ้ามีลิปบาล์มที่มีสีสำหรับผู้ชายไม่ต้องทาทั้งปากก็ได้ลองค่อยๆดูว่ามันเพียงพอสำหรับคุณมากน้อยแค่ไหนสำหรับของแคปอย่างเงี้ยใช้แค่ริมฝีปาก ทุยริมฝีปากริมฝีปากล่างแค่ปื้ดเดียวอะแล้วก็เมมเอาแมวถูๆเอามันก็จะทั่วทั้งปากแล้วมันก็จะ plump ขึ้นมาเองของมันนะเออไม่จำเป็นต้องทาทั่วปากถ้าทาทั่วปากมันจะแบบ advance สีมากเดี๋ยวเราทาให้ดูก็ได้แต่วันนี้มันมีสีแล้วอะมันจะขึ้นมาขนาดไหนอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าถ้าเอาของตัวแคปเองแล้ว ถ้าจะทาลิปบาล์มแล้วแบบทั้งปากแล้วมันจะทำขนาดนั้นอะดูดิสีมันจะแบบโดดเกินไปเห็นปะ โดยธรรมชาติของ <laughs> โดยธรรมชาติของเอ่อลิปบาล์มที่มีสีอะมันจะแบบ เข้าใจปะเออนั่นแหละก็เลยแนะนำผู้ชายแต่ถ้าผู้หญิงก็ใช้เต็มปากได้มันก็อาจจะไม่แปลกมากแต่ถ้าผู้ชายก็แบบ นิดนึงแต่ว่าถ้าถ้าถ้าออกไปข้างนอกแล้วมัน <laughs> ถ้าออกไปข้างนอกแล้วมันเผลอทั้งปากจริงๆก็เช็ดออกดีที่สุดนี่เคยแนะนำหลายๆคนแล้วว่าลิปบาล์มที่มีสีทาลองทาดูก่อนว่าปากของคุณอะต้องมากน้อยแค่ไหนบางคนอาจจะต้องทาริมฝีปากบนด้วยแต่ว่าของเราอะแค่ปื้ดเดียวอ่ะ เอ็มออกมันก็ยังรอดอยู่แต่มันก็จะไม่สดเท่าเมื่อกี้หรือเปล่าแต่ก็มันก็ดีขึ้นเรามันเซ็ตตัวออกมาก่อนอ่ะต่อไปจะมาแต่งตากันดีกว่าซึ่งตาตอนนี้ก็จะไม่มีอะไรเลยถูกไหมเท่าที่ดูมาแล้วมีเพื่อนที่เป็นคนเกาหลีด้วยอะไรเงี้ยเขาจะแต่งแค่แบบแต่งตรงเนี้ยให้มันคมขึ้นก็จะเก็บแค่ปลายตรงนี้เดียวแล้วก็จะขีด inliner หรือเปล่าไม่แน่ใจให้มันคมขึ้นตามันจะดูคมมากขึ้นเท่านั้นเองสีที่ใช้จะเป็นสีแบบสีน้ำตาลนูดๆไม่ได้เป็นสีส้มอะไรก็แล้วแต่มันจะไม่แฟชั่นจ๋าขนาดนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแปรงที่มันน่าจะซอกแซกได้ อย่างนี้เห็นปะมันจะแบบได้ก็เอาออกมาก่อนแปรงใช้ของโจวีน่าใช้มาตลอดคืออย่างที่บอกเคยรีวิวโจวีน่าไปแล้วถ้าผู้ชายอยากมีแปรงคือเซตเดียวแล้วอยู่ตลอดชีพได้เลยเพราะว่ามันก็ไม่ได้ใช้แปรงบ่อยขนาดนั้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมาพร้อม นี่คือการมั่วซั่วที่สุดก็จะใช้เป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดอันนี้ไม่เคยใช้เลยแล้วก็ซื้อมาแต่แรกไม่เคยใช้ดูความเนียนของมันจะเป็นสีโทนน้ำตาลแล้วก็สีดำๆหน่อย เป็นของ The Nude Maybelline New York คิดว่าจะใช้สีน้ำตาลก่อนเพื่อความอยู่รอดเพราะถ้าสีดำแล้วมันน่าจะ ตายได้ก็คงจะเป็นสีน้ำตาลอันนี้ ที่จะรอดกับอันนี้ไปก่อน นี่เป็นไงตาเหี่ยวมันเหมือนแบบเพิ่มหางตรงเนี้ยนิดนึงให้มันแบบ ตาดูคมและยาวมากขึ้นเท่าที่สังเกตนะไลเนอร์เป็นสิ่งที่เจ็บสำหรับเราเนาะเห็นเส้นดำๆตรงนี้ปะฝั่งเนี้ยไม่มีตามันจะคมขึ้นนิดนึงเขียนข้างบนก็พอแล้วมั้งข้างล่างไม่ต้องเขียนหรอกแปลกในความรู้สึกเรานะ โอ้ ได้มาครึ่งหนึ่งแล้วได้ได้ไหมได้แหละต้องได้แล้วต้องได้ดิเออได้ได้ก็ได้ช่างมันได้เรียบร้อยพอ ทำไมแล้ว ก็รู้สึกว่าเราได้ ได้ไหม ได้ไหมอ๋อแก้มขาวจั๊วเลย โบบาขนาดนี้อยากได้มีสี ใช้เป็นอันเดิมเลยกันน่าจะใช้ได้อยู่เป็นสีที่เราชอบเอาไปทำแก้มนิดนึงขอสักนิดไม่เคยใช้ทาปากเลยทำแก้มอย่างเดียวอันเนี้ยอ๋อส้มๆตุ่นๆชมพูนิดๆจะดูละเลื่อเลื่ออืมไม่แปลกจนเกินไป ง่ายไหม easy หรือเปล่า ก็เดี๋ยวทำผมไหมสักนิดนึง จะไม่จะไม่ปิดหน้ามันแหละจะเปิดดีกว่าจริงๆอ่ะคนเกาหลีส่วนใหญ่แล้วนะคิ้วเขาจะตรงแบบนี้ถูกปะแต่ว่าเราอ่ะ not possible เพราะว่าโครงคิ้วเรามาเนี่ยมันไม่สามารถทำให้เป็นตรงหรือแบบนี้ได้เสร็จ final look ง่ายๆแค่เล่นตานิดเดียวก็พอมันก็จะดูมีอะไรมากขึ้นเทียบกับหน้าตั้งแต่ตอนแรกเนาะไม่ต้องแต่งอายแชโดว์ไม่ได้มีอะไรบนเปลือกตาแต่งแค่แบบเขียนอายไลเนอร์แล้วก็เล่นหางตาให้มันคมขึ้นอยากแต่งเกาหลีแต่ไม่อยากแต่งอายแชโดว์ก็สามารถแต่งแบบง่ายๆก็ได้เพราะมันง่ายมากเมื่อกี้เราทำอะไรเยอะไหมไม่เยอะเลยง่ายมากเนาะหรือใครอยากมีลุคไหนให้อยากแต่งลุคแบบไลฟ์สไตล์หรือว่าลุคแปลกๆก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าส่งรูปมาให้ได้เดี๋ยวเราจะพยายามคัดเลือกแล้วก็แต่งให้ได้สำหรับคนที่อยากเห็นเราแต่งจริงๆหน้าแบบนี้อะไรเงี้ยก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบาย
볼 필요도 없이 너를 만져도 되고 재밌는 영화도 보고 편해진 연애가 걱정이 된다면 말해. 편한 일상 속에서 행복을 못 찾을 건.